สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับรีวิวไมค์นะครับได้ไมค์มาใหม่ J13 นะครับนี่ตัวนี้นะครับ J13 ที่ซื้อมานะครับผมแกะไปแล้วแหละ J13 ที่ซื้อมานะครับจะมีสายชาร์จในตัวด้วยอยู่ในนี้นะครับเป็น USB C นะครับผม ให้ดูนะ เป็น USB C นะครับนี่ หนึ่งเส้นสั้นๆแต่ว่าผมไม่ได้ใช้ผมมีเยอะแล้วนะครับส่วนตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องจะเป็นแบบนี้อันนี้ผมแปะเฉยๆนะของผมนะครับแล้วก็มีทั้งหมด2ตัวนะครับเป็นไมค์แล้วก็ตัวรับสัญญาณนะครับนี่ตัวส่งแล้วก็ตัวรับนะครับตัวรับสัญญาณนี่จะเป็นแบบที่ใช้แบตเตอรี่จากโทรศัพท์นะครับแบตเตอรี่จากโทรศัพท์คือเสียบปุ๊บเขาใช้ไฟของโทรศัพท์เลยส่วนตัวนี้ นะครับจะเป็นไมโครโฟน2อันนะครับซึ่งใช้แบตเตอรี่ในตัวเป็นแบตเตอรี่ในตัวนะครับ แล้วก็สามารถชาร์จได้โดยตัวนี้ก็คือ USB-C ชาร์จนะครับหรือเอามาเสียบใส่กล่องนี้ก็จะกลายเป็นการชาร์จไปในตัวเลยทีนี้สำหรับรุ่น J13 นะครับก็จะมีไมค์2ตัว ไม่ต้องเปลืองไปซื้อแบบไมค์ตัวเดียวแล้วพออยากได้2ตัวก็ไปซื้อมาอีกเงี้ยไม่ต้องนะครับ อันที่ผมซื้อมาก็คือเป็นแบบที่เป็น iOS นะครับตัวนี้ไม่ต้องใช้ตัวแปลงนะครับมี iOS เรียบร้อยเลยนะ เสียงที่ท่านได้ยินตอนนี้คือเสียงที่ผมยังไม่ได้ใช้ไมค์นี่นะครับเดี๋ยวผมจะใช้ไมค์นี่ทดสอบให้ดูนะครับระยะทางความไกลของเขาเนี่ยจะประมาณ20 เมตรนะครับเป็นไมค์ที่ตัดเสียงรบกวนใช้ดีด้วยนะคุ้มค่าแน่นอนฮะนี่แท่นชาร์จก็อยู่ตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะลองเสียงกันนะครับผมจะเอาไปตัวหนึ่งแล้วกัน เอาไปตัวหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วตัวนี้จะเสียบที่ตูดเครื่องโทรศัพท์นะครับขอวางนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ในกล่องก็ไม่มีอะไรเลยฮะมีแค่ตัวนี้ นะครับหนึ่งแล้วก็คู่มือนะครับคู่มือ แล้วก็สายชาร์จนะครับซึ่งหัวชาร์จเรามีอยู่แล้วแหละหัวชาร์จ USB นะครับนี่นะเราจะใช้ตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวไปลองฟังเสียงกันครับ ฮัลโหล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  ฮัลโหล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  ครับตอนนี้ผมเปิดใช้ไมค์แล้วนะครับนี่1ตัวนะครับอีกตัวหนึ่งอยู่ที่กล่องนะครับยังไม่ได้ใช้เดี๋ยวเราวัดระยะทางกันว่าผมจะได้ไปไกลได้ขนาดไหน ปกติแล้วส่วนใหญ่เราไม่ค่อยเดินไกลจาก เราไม่ค่อยจะเดินไกลออกจากกล้องเท่าไหร่หรอกนะครับส่วนใหญ่ก็เดินตามกันแบบนี้ที่ผมใช้นะฮะก็ถือว่าเสียงดีเลยตัดเสียงรบกวนได้ดีนะครับผมอยู่ริมถนนนะรถ10 ล้อรถอะไรเขาก็วิ่งผ่านมาตลอดนะครับผม ก็ไมค์เนี้ยราคาไม่แพงมากนะครับ500 กว่าบาทเหมาะสำหรับคนที่งบน้อยแต่ต้องการของดีๆเอาไว้ใช้นะครับก็ลองซื้อลองหากันดูได้กดที่ตะกร้าได้เลยนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ